อ่ะ อันนี้เป็นการเทียบ stat ของโซ่ของสาย Paladin Crusader นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาก็นิยมทำ suffix เป็น suffix INT นะ อันฝั่งซ้ายสุดเนี่ยเป็น Crusader แบบเวอร์ชั่น 1 ดาวนะครับ เป็นบวก 12 Sea Dragon Crusader เนาะ โซ่บวก 12 1 ดาวนะฮะ stat ทางฝั่งซ้ายก็เนี่ยตามที่เห็นเลยฮะฝั่งซ้ายสุดเป็นของ INT นะฮะ ตรงกลางอันที่ 2 เป็นของ Sea Dragon สีแดง suffix INT ขั้น 2 นะครับ stat ด้านล่างตามนี้เลยนะฮะ ตีบวกเสร็จเรียบร้อยแล้วทำ suffix เรียบร้อยแล้วนะ option ประมาณนี้ของประมาณนี้นี่คือสีแดงบวก12ไออันที่ 3 เนี่ยขออภัยจริงๆฮะหาบวก 12 ของส้มไม่ได้จริงๆนะฮะคือไม่งั้นก็คือเจอเป็น 11 ส้มไปเลย หรือไม่ก็ 13 เพราะงั้นแอดแมวจึงเลือกเอา 13 มาละกันนะฮะ 13 ส้ม 50 นะฮะ stat ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ตามนี้เลย ของแถมละกันแอดแมวหา 2 ดาวม่วงไม่ได้จริงๆ ขออนุญาตเป็น green นะฮะ ขอเอา green มาแล้วกัน และนี่ก็คือของ green ม่วงครับ ของ green ม่วงเนี่ย ก็ stat อย่างที่เห็นเลยครับ เห็นไหมฮะ ชัดไหม ของ green ม่วงครับ นี่คือ stat ของ Sea Dragon ม่วง 1 ดาว และสีแดง ส้ม 50บวก13 และ green ม่วง suffix light นะ suffix light นะฮะ บวก 12 stat ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้พูดถึงอันดับหนึ่งในความแรงในแบบความแรงของ stat นะ อันดับหนึ่งคงไม่พ้นสีแดงยังไงสีแดงคงที่หนึ่งที่สองก็คงเป็นของ green ม่วงนะฮะที่สองที่สามให้ของส้มนะครับ ที่สี่ก็สีม่วงหนึ่งดาว ตามนั้นเลย นี่คือของนะครับอ่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็น่าจะช่วยเหลือใครที่กำลังตัดสินใจเรื่องทำของนะฮะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดถูกใจและกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับ อันนี้คือตาราง stat ของโซ่ของ Paladin Crusader ครับ โซ่ Paladin Crusader นะ กว่าจะหาได้ นั่งคุยอยู่ตั้งนาน <laughs> นั่งคุยอยู่ตั้งนาน